โอเคครับท่านผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่ใน construction นะครับผมอุ้ยไม่ใช่ อยู่ construction นะครับอุ้ย มันไม่ใช่ดิ อยู่ใน construction อยู่ในแช่แต่แต่ <laughs> มั่วไปมั่วแล้ว โอเคเดี๋ยววิดีโอนี้ผมก็เอ่อวิดีโอที่แล้วผมไปกินข้าวมานะครับผมแล้วจะบอกทำไมเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคเดี๋ยวเขาบอกว่าให้เรายกเอ่อไอ้นี่งานก็จะจบแล้วตอนแรกว่าจะจบในวิดีโอที่แล้วก็ <coughs> ไม่ได้จบนะครับผมก็เลย มาทำในวิดีโอนี้ คือมุมมองนี้มัน คือมันโคตรดีเลยอะแล้วแล้วเคนตัวนี้คือเร็วมากเลยอะผมชอบมากเลยท่านผู้ชม มันเร็วมากเลยอะมันเร็วเร็วกว่าเพื่อนเลยอะ เร็วกว่าอันใหญ่ๆเยอะเลย เนี่ยคือหมุนไปคือมันปื๊ดไปเลยนะมันไม่ได้แบบว่าค่อยๆไปเนาะ อันนี้เราวางทางเดินนะครับผม อืมคือคือดึงอาร์มปุ๊บมันก็ไปปื๊ดเลยนะครับผม แล้วก็หมุนมันก็หมุนเร็วนะครับทุกคน โคตรโคตรดีครับเคนตัวนี้คือดีมากๆเลยครับผมอ่ะ เขาบอกว่าให้เราไปแก้เชือกนะครับคือมีงานบดด้วยนะตรงบริเวณนี้เดี๋ยวค่อยบด เดี๋ยวผมขึ้นไปแก้เชือกก่อน งานจะจบละ เอ๊ะมีเทปูนอีกไหมวะทำไมหนวกหูจังวะโอ้มีอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหนวกหูเครื่องเทปูนมากเลย <laughs> หนวกหูโทษทีพี่โทษที ทำไมตรงนี้ยุบอย่างนี้วะเนี่ยอืม เอาเฮ้ยขึ้นไปดิเอา เอออย่ามึนอย่ามึนนะเว้ยตรงนี้มีบันไดชั่วคราวนะครับผมไม่รู้ชั่วคราวหรือถาวร อันนี้เป็นฝั่งนี้จะเป็นพวกเอ่อจะเป็นบันไดไม้นะครับทุกคน อ๋อออกมาฝั่งนี้มีทางเดินด้วย ทางเดินมันจะเป็นตะแกรงนะครับทุกคนเนี่ยอ๋อนี่เป็นรั้วนะครับผม กันตกครับกันตก แม่เสียงเดินนี่ไฟล้อจริงๆนะปัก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 อือ แจ็คเขาใส่รองเท้าอะไรก็ปัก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 หมดเลย โอเคเดี๋ยวเราลงไปบดกัน อ๋อนี่จะเป็น ตัวถังนะครับ ยูฮูเนี่ยผมอยากมีดาดฟ้าแบบนี้ยังเลย บดใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่งานบดอ๋อขุดออกเหรอ ตักออกว่ะท่านผู้ชม ตักออกก็ต้องเป็นรถขุดดิ ใช่ปะ แน่นอนครับต้องเป็นรถขุดโอ้โหโอเคเดี๋ยวผม อ่าต่อจอยเปลี่ยนเก้าอี้กลายเป็นรถขุดก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ไป เดี๋ยวทำเป็นรถขุดก่อน เพราะว่าเราต้องตักออกตรงบริเวณนี้ออกนะครับโอเควันทูตัดเอาล่ะโอเคครับผมสวัสดีทุกคนเอ้ยไม่ใช่ไม่ต้องสวัสดีแหวนนึกมาเปิดคลิปไป <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเอารถขุดมาตักอ่าตักใส่รถดำเนาะท่านผู้ชมเนาะไปเดี๋ยวเราไปทำทางทำอะไรกันดีกว่านะครับผมไป ไปครับท่านผู้ชมครับไปครับ หยอกๆนะไม่ใช่เสียงเนี่ย อ่าถอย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 เดินหน้าดิไม่ใช่ถอยแม่ อืมเดี๋ยวเราจะพังทลายตรงนี้ออกแล้วกันนะทุกผู้ชม อ๋อทำไมเขาถึงเอาออกอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ คือตอนแรกเขาเขาเขาถมไว้ อ่าเพื่อให้รถปีนขึ้นนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้รถได้ปีนขึ้น โอ้โหเร็วมากรถอ่า เพื่อให้รถได้ปีนขึ้นนะครับอ่าให้ให้แบบว่า อ๋อคือเขาลอกออกเขาจะเอานี้ใช่ไหม ผมผมมองว่าเขาเขาจะเอาหินมาเทนะเดานะ เออมองว่าน่าจะเอาหินมาเทนะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับผม ดูกันไปเป็นเพลินชิวๆแล้วกันนะท่านผู้ชม อ่ะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเห็นอยู่เนาะ การขับแบบสมจริงนะครับ อ่า เห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย อ่ะ มืดแล้วมืดแล้ว ผมพยายามใช้ฟันขูดเอานะครับทุกคนใช้ฟันขูดมันก็เข้าอยู่อ่ะเออ ใช้ฟันขูดมันก็เข้าเหมือนกันนะครับ เนี่ยใช้ฟันขูดมามันก็เข้านะ เนี่ย ดินก็เข้าบ้งกี่เหมือนกันเนี่ย ปึ๊บอ่ะเทออกไปเดี๋ยวเราเอารถดำมาตักใส่ โอ้โหน่านี่คิดว่าน่าจะจบไม่น่าจะจบอีกน่าจะประมาณ สองถึงสามวิดีโอเลยนะทุกคน อันนี้เป็นงานลอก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 หน้าดินออกแล้วก็เดี๋ยวเอาหินมาเทนะครับ อ่ะลอกหน้าดินออกเดี๋ยวเอาหินมาเท ชืบอ่ะ อ่ะลอกออกไปครับผม มันเป็นหน้าดินนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวรถดำมาใส่ดีกว่า อ่ะโอเคมาเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โหมันมืดเร็วจริงๆว่ะ เอารถดำมาใส่ครับทุกคนคือถ้ายืนเสมอพื้นอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้เอาดำเล็ก คันนั้นดีกว่าเนาะ นะครับผม แนะนำว่าให้เอาดำเล็กดีกว่า ก็มันแล้วแต่คนนะ ถ้าถ้านั่งแท่นอ่ะเอาเออเอาดำใหญ่ขนาดนั้นเลยแต่ถ้าว่า ยืนเสมอพื้นเดียวกันเนี่ย เอาดำเล็กดีกว่ามันจะ ขยกกันยกกันสวิงกันอะไรจะง่ายนะครับมันจะเร็ว นะครับผมจะเร็วกว่ากัน ถามว่าเยอะไหมมันก็ มันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เนาะแต่ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับ ของแต่ละคนด้วยนะครับผมอ่ะไป แป๊บอ่ะเทไปเห็นไหมมันจะง่ายเห็นไหมกระบะมันต่ำ ปึ๊บ นี่ เฮ้ยดังกึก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 ด้วย โอ้ เอ้ยงานนี้ เจ ซี บี คันเดียวเลยว่ะ สุดยอดอ่ะโอ้โห แคทไปลงอีกงานนะครับทุกคน งานนี้ไม่ต้องให้ถึงมือแคทเลยว่ะ เพราะว่าโอ้โหนั่นไง งานขุดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ปึ๊บอ่ะ เนี่ยรถจริงมันทำแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยรถจริงเราสสลัดมานะครับแต่ในเกมมันทำไม่ได้มันสลัดไม่ได้อะ สลัดเขย่าบุ้งกีไม่ได้นะครับ แต่ว่าของจริงทำได้นะครับ ไม่รู้ตูดชนหรือเปล่านะไม่ได้ไม่ได้เช็คระยะด้วยเนี่ย ปึ๊บมาว่าไปครับท่านผู้ชมครับว่าไปครับ อุ้ย อุ้ยลอกประมาณห้าเซนครับผม ลอก ลอกพื้นประมาณห้าเซนแล้วก็ ตักใส่ดัมไปเท เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องมันต้อง ต้องหันหลังกลับนะครับผม ต้องมาเริ่มจากฝั่งนี้อ่ามันถึงจะถูกนะครับ มันถึงจะถูกนะครับไม่งั้นไม่ใช่นะครับอันนี้คือเริ่มเริ่มลึกแล้วนะท่านผู้ชม เอาดินไปเทก่อนไปเดี๋ยวอ่ะ ผมเอาดินไปเทก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเทข้างๆฝั่งนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอ้โหยังไม่เต็มเลย อ๋อเดี๋ยวไปเทก่อนแล้วกันเนาะ เขียวยังอ่ะเอาโหเขียวแล้วโอเค เดี๋ยวไปเทฝั่งฝั่งฝั่งนี้แล้วกันโอเคครับผมก็ถอยมาเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อ่าผมก็จะดั้มตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ใกล้ๆ ปึ๊บอ่าเวลาดั้มเขาก็มองกระจกกันเนาะใช่ไหม ทำไมมันดั้มไม่สูงวะ เออดั้มสูงๆเลย โอเค เรียบร้อยครับผม เอ้ยตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คน construction เขาโพสอะไรมา น่าจะเป็นอ่าตัวอย่างอันนี้แน่นอนเลยตัวอย่างอัปเดตต่อไปแน่นอนเลยผมผมโคตรชอบอ่ะ โคตรชอบเลยท่านผู้ชม โหไม่วิ่งวะอะไรวะอะไรวะ เนี่ยครับกระบะเล็กๆคู่กับบุ้งกีเล็กๆครับผม <laughs> แหมบุ้งกีเขาเล็กดีจริงๆ ปึ๊บไหน ครับว่าไปครับผม อาจจะตักยากนิดนึงเพราะว่ารถมันย่ำไปย่ำมานะครับผม รถย่ำไปย่ำมา ผมมองว่าเราเหมือนขับรถอ่าโหขนาด สิบ สิบสี่ตันอ่ะมันไม่เหมือนขับรถ ขนาดยี่สิบตันอ่ะ มันเหมือนขับโกเบร้อยสี่สิบอ่ะเออเหมือนขับ เจ ซี บี ร้อยสามสิบอ่ะ เนาะ <laughs> มันรู้สึกได้นะครับผมมันสองร้อยมันควรที่จะใหญ่กว่านี้อ่ะ อืออ่ะ โอเค อุ้ยอุ้ยมีคนคอมเมนต์บอกว่าถ้ามีโกเบมาเนี่ยโอ้โหจะสุดยอดมากเลยใช่กันเลยครับผม โกถ้ามีโกเบมาเนี่ยโอ้โห โกเบโก้ซานี่อะไรอย่างงี้เนาะโอ้โห แบบรถไทยๆหน่อยแล้วกันนะครับ เจ ซี บี ก็มีนะในไทยอ่ะแต่ว่า ความนิยมจะน้อยนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยเห็น ถามว่ามีไหมมีนะครับผมคือผมเคยคิดจะถ่ายอยู่นะผมเห็นอยู่ แถวบ้านผมก็มี ว่าจะถ่ายอยู่นะครับ ไป อาจจะแข็งนิดหน่อยเพราะว่า อ๋อแน่นอนครับว่า เอารถเขาพึ่งไอ้นี่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรเขามันพึ่งมันรถมันเหยียบไปนะครับ คืออ่าโอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าน่าจะจบครับผม นะ งานนะน่าจะจบนะครับผม <laughs> เจอกันใหม่ครับทุกผู้ชมสวัสดีครับนี่